ฮึ
โอ้
ม มันต้อง
แต่ว่าเด็กๆมีเบียว
TeenMu come back
บี
baby
โอ้สมัยนั้นนะหนูเล่นบอร์ด
เบบี้เลยนะ
ช่วงน
character ใช่แล้วก็ต้องแบบ
ี้ ผม
ห้าวๆแมนๆ
ขาดหวาน
character แบบ
TeenMu comeback ต้องหนึ่งร้อยบาทโอ้โหไม่ได้พูดนานมาก
เด็ก คือ
มันเร็วไหมนะอุ้ยเร็วมาก
เอ้ย
ช่วงนี้ผมขาดหวานพอจะเติมอะไรชมพูพูให้ผมได้ไหมครับ
ชมพู
เฮ้ยทีมู comeback baby เฮ้ย
<laughs> TeenMu comeback baby
พี่ทีเหรอคะ <laughs> ช่วงนี้ขาดหวานใช่ไหมคะถ้างั้นหนูแนะนำผมหนู
ผมรู้
มีเม่นทะเลตัวหนึ่งบอกหนูว่าเด็ดไปกินแล้วจะอร่อยมากหวานหวานทั้งหวานทั้งชมพูน้ำรองพี่ทินติดใจ
อย่าเชิญนะ
<laughs> เป็นเป็นตัวปลอมที่มาแห่งตัวจริง
เดี๋ยว พี่ก็ชิมหรอก <laughs>
ที่ มาเล่นเป็นตัวปลอมอีกทีนึง แสดงว่ามา
ถังดับเพลิงถังดับเพลิงทำไมผมต้องมาเล่นมินิเกมเลยอ่ะเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าผมไอ้ดีเยอะ
ได้
ไป
ฮึมโอ้ยได้ชิมเมโจได้ นี่ไงหนูโรแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะ
จริงๆถ้าพี่ทินมาชิมชิมได้นะคะ
เอาลูกสาวมาอย่างนี้คุณพ่อยังไงเขา
ชิมได้นะคะหนูให้ชิมฟรีหนึ่งเส้นข้างๆ
<laughs> เอาให้ใช้เยอะเลยเอาหมุนหมุนเลยคุณพ่อหมุนเลย
เอ้า
โอ้ยกระตุกอย่างนี้อันนั้นค่าเน็ตค่าเน็ต
เฮ้ย ไอ้เฮ้ยพี่พี่เซียน โอ้ my god โอ้ย
<laughs> หนูหนูอ่าอ่าพี่พี่ให้ค่าเน็ตนะจ๊ะ
ก็ไม่เป็นไรอุ้ย ค่าเน็ตเย้
<laughs>
ขอบคุณค่ะพี่ทีหนูเติมเน็ตเน็ต เอ ไอ ตืดเขาไม่ได้จ่าย
เอา
เอ้ยเห็นว่า
แล้วทำไมต้องมาเผาเน็ตเขาด้วยผมไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ
เผาตรงนี้ได้เหรอสายนี้โว้ย
ต้องบอกว่า คุณทำงาน
คุณพ่อมีเน็ตแน่เอ้ย <laughs> ไม่ใช่เน็ตแนะนำคุณพ่อมีมุกแนะนำไหมครับ
พักมาเรียน
คิดคิดไม่ทันขอโทษ
นิดนึงค่ะ
<laughs> คิดว่าอะไร
อ่ะ
ไหนหลอดพี่อยากปิด
อนุโมทนาคุณ
<laughs> ไหนหลอดพี่อยากปิด
มาปุ๊บ
ว่ากี่ร้อยแล้วเนี่ย
มันโอ้ยรักของธนาคารลมยังสายหน้าเลย เฮ้ยพี่จะปิดจริงป่ะถ้าสมมติหนูตั้งหลอดแบบสิบล้านอย่างงี้
โอ้ยต้อง TeenMu ตัวจริงคลาสสิกแล้วสิ
แต่มันมีแค่สองหลอดโอเคค่ะ
มุกจีบ
หลอด
สีชมพู
กาแฟโอ๊ย
อ๋อผมว่าผมไม่ต้องใช้อะไรหรอกไว้พวกเนี้ยผมเองดีกว่า TeenMu ตัวจริงพี่ไม่ต้องใช้ กาแฟแค่น้องแค่น้องมาข้างๆก็ตื่นถึงเช้าแล้วคุณพ่อห้ามผมหน่อย
กาแฟ
คุณพ่อไม่ห้ามผมเลยเหรอ
กาแฟ
ทีน
เฮ้ย
โอ้อะไร
อุ้ยพี่จะบอกว่าหนูยืนก่อกวนพี่ใช่ไหมหนูจะพูด ใช่พี่ทินหนูจะบอกว่าหนูทำได้นะเพราะว่าสมัยมต้นหนูก็ปลุกเพื่อนที่เขาชอบนอนอ่ะ เอ้ยอันนี้อุนิสอนมา <coughs> หนูจะใส่คำเตือนให้นะคะให้ลดเสียงหูฟัง นิดหนึ่ง
ไม่ลดด้วย
คุณทีน
หมุนอีกแล้ว
หมุนอีกต่างหาก
いらっしゃいませ
สอนอะไรน้อง
おはようございます
เซียนบอกชอบมาก
คุณทีนเดี๋ยว
<laughs>
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเฮ้ย พี่เซียนบอกเองเลยเหรอคะได้
เดี๋ยวคุณทีน
ถ้าพี่เซียนบอกแบบนี้หนูก็จะทำให้ทั้งไลฟ์เลยนะคะ
ไม่ชัดเหมือนกันนะ
ดังพอหรือยังคะ
ยัง
ตอนนี้หนู
ยังอีก อันนี้
แทบจะอมไม้เข้าไปแล้ว
อมไปแล้วอันนี้อมไปแล้ว ไม่เปียกหมดแล้ว <laughs> ไฟ
ต้องเป็นเฮ้ย
ไม่เปียกหมดแล้ว
ไม่อุ๊ยแว่นขูดไหม
เอ้าน้องใส่แว่นเหรอคาแว่นครับ <laughs> น้องใส่แว่นก็ไม่บอกโอ้โหคุณเซียน อันนี้ส่วนตัวส่วนตัว
ตัวด้วย
ขอบคุณนะคะพี่ทีนพูดถึงเรื่องแว่นพี่ทีนเคยเห็นอันนั้นไหมแว่นอาเนีย
แว่นอาเนีย
ถึงหนูจะไม่ได้สั่งแว่นอาเนียแต่หนูสั่งแว่นกันแดดอาเนียหนูสั่งมาเพราะว่าหนูเรียนกลางวันแล้วหนูร้อนมากแต่ มันผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วหนูยังไม่ได้แว่นสักที หนูก็ต้องต่อสู้กับแดดประเทศไทยต่อไป
แต่ผมฟังน้องเขาเล่ามายังฟังไม่จบสักเรื่องเลยคุณเซียน ยังไม่รู้เลยทำไมชอบสีชมพูยังไม่รู้อะไรแว่นอะไรสักอย่างอาเนีย เอาสักเรื่องก่อนเลิก
เปย์จนหมดตัวแล้วเหรอท่านอาวุโสทีนเฮ้ยพี่ทีนมีคนดูถูกพี่ ยอมได้เหรอคะ
ยอม
ไม่ต้อง
ยอม
ยอม <laughs> เฮ้ยจริงเหรอไม่แสดงว่าไปเปย์จะไปเปย์สาวที่ไหนได้อีกนะพี่ทีนหมดที่หนูไม่ได้นะเฮ้ยหนูจะกลายเป็นนักหยุดนักเปย์ ชื่ออะไรวะ
คุณเซียนเคยดูคลิปผมมาก่อนไหมครับ
ต้องเคยดูสิคุณทีน
ปกติเนี่ยผมต้องทำอะไร
โอเคยากจัง
ยากจังผมผมทำอะไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
หลายอย่างอยู่นะ
หลายอย่างเอาแบบหลักๆครับหลักๆมุกจีบโอ้โหคุณเซียนภาพลักษณ์ผมเป็นอย่างนั้นเหรอเนี่ยนี่คนเข้าใจผิดว่าผมเจ้าชู้คุยกับผู้หญิงเยอะนะจริงๆผมไม่ได้คุยเลยวันนี้มาเอ็นดูน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆนะครับน้องซาเน่นี่ก็เป็น
มุกจีบ
เหมือนลูกคุณเซียนต้องคอยดูแลตลอดเวลาตอนนี้ไปดูเน็ตให้น้องกันคุณเซียน
เน็ตน้องไม่ได้อยู่แถวออฟฟิศจะสิ
<laughs> มันต้อง บอกความในใจ
อ่า
น้องช่วย <laughs> บอกความในใจ ที่มีต่อคุณ เซียนได้ไหม
เดี๋ยวเอาตรงนี้เลยคุณทีน คุณทีน
นี่ไงนี่ไงฟอลโล่ปิดคลิปให้หน่อยครับ เอาดูแลกันมาตั้งนานนะคุณเซียน
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออเออตรงนี้แหละจะได้รู้ไงครับว่าน้องคิดยังไงกับเรา
อ่า
ต่อไปจะได้ซื้อขนมเลี้ยงถูก
คิมิโจได้
น้องช่วยบอกความในใจที่มีต่อคุณเซียนได้ไหม ปลอปิดคลิปให้หน่อยครับ
บอกความในใจที่มีกับพี่เซียแล้วก็ปิดคลิปเหรอคะ อืม ได้ค่ะพี่ทิน
สวัสดี
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะบอกความในใจกับพี่เซียนก่อนนะ เสร็จแล้วหนูก็จะ พูดปิดคลิปแบบ special ให้พี่ทีนโดยเฉพาะเลย อืม พี่เซียนคะ
อุ้ย
ตั้งแต่ที่หนูรู้จักพี่เซียนมา
เฮ้ย
พี่เซียนเป็นคนที่ใจดีกับหนูที่สุดในเอ่ย พี่เซียนเป็น
อือหือ
manager ที่ใจดีที่สุดในโลก
โอ้ยเพลงเพลงดราม่าต้องมาละ
ถึง ถึงหนูจะดื้อไปหน่อย แต่พี่เซียนไม่เคยดุหนูเลย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
หนูซาบซึ้งใจจริง
นี่ไม่เคยดุนะ
<laughs>
ๆ หนู ขอให้พี่เซียนเป็นอย่างนี้ตลอดไป แต่ว่าดุหนูบ้างก็ได้
เอา
เคยดุไปแล้ว <laughs> ซานี
ดุหนูบ้างก็ได้นะพี่เซียนโอ
แต่ว่าไม่เข้าใจที่ว่าดีหว่าซานี
โอเค ใช่แล้วหนูรักพี่นะคะ
อุ้ย
อืม
อุ้ย
หนูชู mini heart อยู่
เดี๋ยวจวบมันไม่ใช่เปล่าวะ
นะ
เขาบอกรักคุณเซียนเขาบอกรัก
ซานี
และสำหรับวันนี้นะคะ คลิปของพี่ทีน หนูจะปิดในสาม
สอง
สองหนึ่งอาริกาโตโกไซมัส
โอ้โห
ยังอมไม่อยู่อูนี่ไปสอนอะไรน้องวะเนี่ย
ขอบคุณที่มาดูคลิปนะคะ bye bye เย้ ใช้ได้ไหมคะ take เดียวผ่าน
ขอบอกรักคุณเซียนอีกรอบได้ไหม
ผ้าสามสีบัตรไฟสามสีสงสัยหูฟังไม่ถนัดหูเลยได้นะคะพี่เซียน
เอ๊ะ ซานี
อ่าคุณเซียนครับหนึ่งถึงสิบฮะหนึ่งถึงสิบ
เอาไปยี่สิบเอาไปยี่สิบ
พี่เซียนเป็นน้องหมา
คุณเซียนก็รักน้อง
แต่จริงๆแล้ว มัน
<laughs> คุณเซียนเขียนยังไงเนาะเซียน
S I E N
เซียนก็รักน้อง <laughs> อะไรเนี่ย
เดี๋ยวคุณทีน
มันก็โอเคชัดกว่า
ไป
ปกตินิดนึง
คุณทีน
<laughs>
แบบจิ้ง
พี่เซียนไม่ใช่หมาขาวอ้าวเป็นแมวไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ย
เป็นหมาคุณทีนคุณทีนด้วยเหรอ
<laughs>
เซียนก็รักน้อง
สปิดนะสปิด
เสียงก็รักน้อง
เฮ้ยพี่เซียน
พี่เซียน
เฮ้ยใช่พี่เซียนตัวจริงวะเนี่ย ใช่ไหมนะ ต้องถามก่อนว่าใช่พี่เซียนตัวจริงหรือเปล่า เพราะว่าปกติถ้าเป็นพี่เซียนจะเป็นชื่อโทมันจิกิ
คุณเซียนยิ้มแก้มแตกเลย
VTuber สาว จะมากล่าวความในใจ
คุณเซียนยิ้มแก้มแตกเลย
คุณเซียนยิ้มแก้มแตกไหนไหนพี่เซียนเซลฟี่ให้ดูดูหน่อย หลักฐานหลักฐาน
โอเคครับ
เราไม่ได้นัดกันด้วยแบบนี้คุณทีน
ชอบไหมครับผม
ได้ได้ได้มือบูนมันตลกอยู่
ชอบไหม เอา <laughs> ชอบเลย
อ่ะชอบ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 
ชอบก็บอกเขาไป
คุณทีน
เอาเดี๋ยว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 ผมเข้าใจชอบวีอะนะ เสียเป็นแสนแค่ไม่ได้จับ
คุณทีน
<laughs> เจอกันนะ
เจอกันครับ